สวัสดีครับ กลับมาพบกันเช่นเคยกับฟุตบอลซุปเปอร์เกรียน วันนี้ทีมงานมีเรื่องราวที่น่าสนใจของ Juan Mata มาฝากกันครับ หากพูดถึงมิดฟิลด์ที่ค้าแข้งอยู่ในพรีเมียร์ลีกอังกฤษเป็นเวลานาน แถมยังเป็นที่รักของแฟนบอลทุกทีมที่เขาลงเล่น หลายคนคงจะนึกถึงชื่อของ Juan Mata มิดฟิลด์ชาวสเปนของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ผู้ที่เป็นที่รักของแฟนบอลมากมาย นอกจากที่เขาจะทุ่มเทเต็มร้อยในสนามแล้ว นอกสนามเขายังสนับสนุนโครงการการกุศลอีกด้วย จึงไม่แปลกใจหากจะมีแฟนฟุตบอลรักเขามากขนาดนี้ วันนี้ทีมงานจะพาไปพบกับเรื่องราวของเขากันครับ ฮวนมานูเอล มาตากาเซีย เกิดเมื่อวันที่ 28 เมษายน ปี 1988 ที่เมืองบูโกสประเทศสเปน มาตาเริ่มต้นอาชีพการค้าแข่งกับเรอัลอาเบโด ซึ่งเป็นสโมสรที่พ่อของเขาเคยเล่นมาก่อน ก่อนที่จะย้ายมาอยู่กับทีมอะคาเดมี่ของเรอัลมาดริดในช่วงวัย 15 ปี ฤดูกาล 2006-2007 มาตาได้ก้าวขึ้นมาเล่นกับทีมชุดเบของเรอัลมาดริด และจบฤดูกาลดังกล่าวโดยการเป็นรองดาวซัลโวอันดับ 2 ของทีม รองจากอัลวาโร เนเกโด ที่ยิงไปทั้งหมด 18 ประตู โดยมาตายิงไปทั้งสิ้น 10 ประตู แม้จะทำผลงานได้อย่างน่าประทับใจ แต่เขาก็ยังไม่ดีพอที่จะอยู่ในแผนการทำทีมของแบรนด์ชูตเตอร์ โค้ชของราชันชุดขาวในเวลานั้น ทำให้เจ้าตัวต้องตัดสินใจเพื่อโอกาสในการลงเล่นอีกครั้ง ทำให้ฤดูกาล 2007-2008 มาตาจะตัดสินใจย้ายมาเล่นให้กับไอ้ค้างคาวบาเลนเซีย และในถิ่นเมสตายานี่เอง ทำให้เขาแจ้งเกิดอย่างเต็มตัว มาตาค่อยๆพัฒนาฟอร์มจนกลายมาเป็นนักเตะคนสำคัญของบาเลนเซีย เขายิง 2 ประตูใส่บาร์เซโลนาในรอบรองชนะเลิศ ก่อนจะพาทีมก้าวมาเป็นแชมป์โคปาเดเล รวมทั้งยังถูกโหวตให้เป็นผู้เล่นดาวรุ่งยอดเยี่ยมประจำปีของสโมสรอีกด้วย มิดฟิลด์ฉบับกระเป๋าทำเพิ่มอีก 10 ประตูในฤดูกาลต่อมา จนทำให้เขาถูกเรียกตัวขึ้นไปติดทีมชาติชุดใหญ่ของสเปน เขายังเดินหน้าคว้าความสำเร็จเรื่อยๆ มาตายังเป็นส่วนหนึ่งของทีมชาติสเปนที่ไปคว้าแชมป์มาครองในศึกฟุตบอลโลกปี 2010 ที่แอฟริกาใต้ จากนั้นเขาก็ได้ตัดสินใจยกมาเล่นให้กับสิงโตน้ำเงินครามเชลซีในปี 2011 โดยค่าตัวกว่า 24 ล้านปอนด์ เขาใช้เวลาปรับตัวไม่นานก็กลายมาเป็นจอมทัพของทีมแห่งลอนดอน จากนั้นในปี 2012 เรียกว่าเป็นปีทองของเขาก็ว่าได้ มาตาพาทีมคว้าแชมป์ได้ถึง 2 รายการ ทั้งในศึก FA คัพและยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก นอกจากนี้ในช่วงกลางปี เจ้าตัวยังเป็นหนึ่งในขุนพลทีมชาติสเปน ชุดแชมป์ยูโร 2012 ที่โปแลนด์และยูเครนเป็นเจ้าภาพ และยังได้รับการโหวตจากแฟนๆ ให้เป็นนักเตะยอดเยี่ยมแห่งปีของสโมสรเชลซีอีกด้วย ฤดูกาล 2012-2013 แม้เชลซีจะตกรอบแบ่งกลุ่มศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกพลาดโอกาสป้องกันแชมป์ แต่พวกเขาก็ยังสามารถคว้าแชมป์ยูโรปาลีกมาครองได้ และมาต้าก็ได้รับรางวัลนักเตะยอดเยี่ยมแห่งปีของสโมสรไปครองอีก เป็นปีที่ 2 ติดต่อกัน จากนั้นฤดูกาล 2013-2014 มาต้าก็ตัดสินใจย้ายมาหาความท้าทายใหม่กับเพื่อนร่วมลีก อย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดด้วยค่าตัวกว่า 37 ล้านปอนด์ ในโรงละครแห่งความฝัน แม้เขาจะไม่ได้พาทีมคว้าถ้วยรางวัลมาครองมากมายอย่างที่เคยเป็น แต่เขาก็เป็นนักเตะขวัญใจ และเป็นที่ชื่นชอบของแฟนบอลเรดเดวิลทุกวัย มาต้าไม่เคยปฏิเสธในการถ่ายรูป หรือการเข้าถึงตัวของแฟนๆ แถมยังเป็นกันเองมากๆอีกด้วย มาต้ายังเป็นนักเตะที่ให้ความสำคัญกับการศึกษา เขาจบปริญญาถึง 2 ใบ คือด้านวิทยาศาสตร์การกีฬา จากยูนิเวอร์ซิดาดคามิโลโคเซเชล่าในกรุงมาดริด สมัยที่ค้าแข้งอยู่กับวาเลนเซีย และอีกใบเป็นปริญญาตรีสาขาการตลาด ในช่วงที่ค้าแข้งกับเชลซี นอกจากนี้มาต้ายังร่วมกับนักเตะหลายคน อาทิเช่นแมตต์ฮุมเมล จอร์โจเคียลีนี ชาลีแดเนียล และคนอื่นอีก 29 คน จัดตั้งมูลนิธิชื่อ Common Goal โดยจะหักรายได้ 1% ของนักฟุตบอลอาชีพและโค้ชเพื่อช่วยสนับสนุนโครงการการกุศลด้านฟุตบอลทั่วโลก แถมในช่วงปี 2018 เขายังได้เปิดร้านอาหารให้กับคุณพ่อในเมืองแมนเชสเตอร์ อีกทั้งยังปฏิเสธเงินหลายล้านปอนด์จากลีกจีน เพื่อต่อสัญญากับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด จึงไม่แปลกใจที่ไม่ว่าแฟนฟุตบอลทีมไหนก็รักเขา และคงจะไม่ผิดนัก หากเราจะให้คำจำกัดความกับเขาว่า เป็นมิดฟิลด์อัจฉริยะผู้น่ารัก